ทางหลังใส่แม่มดู
อ่า อ่า อันนี้ภาคสองนะคะ คุณยายภาคสองนะคะ
อืม
แม่ชื่ออะไรนะ
อำนวยหาญชนะ
อ่า อยู่ อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านโนนโหนนตำบลโนนโหนน
อ่า เกิดที่นี่เนาะ
อืม
จะใส่ชุดสวยใช่ไหมเนี่ย
อำเภอวารินจอุบล
อ่า จะใส่ชุดสวยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ชุดสวยแบบไหนนะคุณยาย
แบบนี้แหละแบบนางยักษ์แบบนางผีเสื้อสมุทรที่ระยองนั่นแหละ
เหรอ นางผีเสื้อสมุทรที่ระยอง
เออ อืม
เหรอ มันใส่งี้เหรอ
อืม เออ
อ๋อ เป็นไงยายแต่เรามาดูที่หนู
มันมันก็ต้อง
โอ้
ผีแล้วใส่ชุดแบบนี้
เออเหรอ
อืม
<laughs> เป็นไง <laughs> อ่า
มันตัด
สีผีผีเสื้อสมุทรนะเนี่ย
มันตัดผ้าขวามันจังไรคนจังสินุ่งเป็น
อ่าเข้ามาเข้ามาภาคใกล้ๆหน่อยดิตัดยังไงนะ
อืม มันตัดผ้าขวามันจังไดคนจังสินุ่งเป็น
<laughs> อย่างนี้ต้องให้ใครนุ่ง
เออ
อย่างนี้ต้องให้ใครนุ่งถึงจะนุ่งได้
เอออันอัน อันนี้กูก็เห็นแต่ตัดให้ผีนุ่งแล้วมันจังสินุ่งคนนุ่งบ่เป็นดอก
<laughs> ใช่ไหมโอ้ยเนาะมันมันใหญ่เนาะ
อืม
ยักษ์ อืมดูดิ
เขาบอกว่าตัวเล็กหนูเลยบอก
อ่าโอเค ก็ภาคสองต่อค่ะ โอเค คุณยายก็นุ่งให้ดู ก็คือขำๆเล่นๆนะคะ สนุกสนุกค่ะ โอเค บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จนะคะ บ๊ายบายคุณยายด้วย คุณยายบ๊ายบายด้วย
เออเอาคุณยายก็สิบ๊ายบายคือกัน
โอเค
เออ
น่าดูอ่า